ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลูกชายนักร้องดังได้เป็นพระเอกสมใจแม่ ลูกชายนักร้องดังได้เป็นพระเอกสมใจแม่แล้ว ต้องบอกเลยว่าโตเป็นหนุ่มหล่อเดินตามรอยคุณแม่เข้าวงการแล้วครับสำหรับน้องทิกเกอร์อชิระ ลูกชายของคุณแม่นิโคเทริโอ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกอย่างใจฟูสตอรี่จากค่ายไทยเมเจอร์และ M39 โดยภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ โดยทิกเกอร์ยังได้เผยว่าผมรับบทเป็นเต๋อเล่นในตอนคนข้างบ้านของหนังใจฟูสตอรี่ครับ เต๋อเป็นเด็กเกเรดื้อๆแต่จริงๆ เขามีอะไรอยู่ข้างใน ชอบสื่อสารผ่านสิ่งที่วาดลงไปครับ ชอบวาดรูป และตัวละครและคาแรคเตอร์เต๋อเป็นเด็กหลังห้อง ที่มีบ้านติดกับชาเย็น เพียว เพียววรินทร์เด็กหน้าห้อง ที่ทั้งเรียนเก่งและน่ารัก เป็นศิษย์ที่รักของครูทุกคน เต๋อชอบถูกแม่ที่เป็นครูเอาเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับชาเย็นตลอด จนรู้สึกเบื่อครับ เซ็งๆ แอบคิดในหัวว่าหากชาเย็นหายไปจากโลกนี้ไปเลยก็น่าจะดี แต่พอวันหนึ่งชาเย็นหายไปจริงๆ ไม่ได้อยู่ข้างบ้านเหมือนเคย เต๋อรู้สึกว่าแย่ขึ้นมาในชีวิตเหมือนกัน เหมือนขาดอะไรไป ส่วนสาเหตุที่เลือกเล่นภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่เริ่มจากอ่านบท คุณแม่และพี่ที่ดูแลช่วยเรื่องภาษา ผมคิดว่ามันคือเรื่องที่น่ารัก เหมาะกับผม ไม่ซับซ้อน พอผมได้ปรึกษากับแม่ แล้วก็เลยตัดสินใจตอบตกลงทันทีครับ พี่เขาส่งบทมา ให้เอาบทมาคุยกับคุณแม่ ได้แลกเปลี่ยนกันบ้าง ทิกเกอร์คิดว่าแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ได้ไหม คุยกันทำให้ออกมาเป็นแบบไหน ในเรื่องก็มีconflict ขัดแย้งบ้าง แต่รวมแล้วมันสวยงามครับ นี่เป็นหนังเรื่องแรกของผม ผมคิดว่ามันเป็น story ที่ดีมากๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิต และผมอยากทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ตื่นเต้นครับ พอใกล้ได้เห็นผลงานแล้ว นับว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่ 11 สิงหาคม ที่หนังจะเข้าฉาย ได้เห็นตัวอย่าง เห็นภาพตัวเอง โปสเตอร์ที่ติดเต็มไปหมด ดีใจครับ แล้วผมก็อยากเห็นงานในโรงภาพยนตร์แล้วครับ เกอร์ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ